สิไปยามมองเนาะครับเนาะขี่มอเตอร์ไซค์ครับ สิลงไปทางกุดจับเนาะครับ ตอนนี้เขามาฮอดแล้วนะครับฮอดมองสิไปอั่นยามมองแล้วครับผมครับเนี่ยครับเดี๋ยวผมสิไปกับลุงจักรครับเดี๋ยวสิไปไปยามมองนะครับยามมอง
เดี๋ยวดูปลาในม่องในข่าย
เออบ้านเฮา บ้านเฮาเรียกม่องครับผมแต่ว่าภาษาไทยเพิ่นเรียก
ข่าย
ตาข่ายครับผมตาข่ายดักปลาครับผมเป็นอย่างคือเอิ้นจังซั่นนะครับผมโอ้เปิดหมวกบ่ได้ครับ <laughs> มันเห็นก็เนี่ยนะครับโอ้วัด
<laughs> ถอดรองเท้าเนี่ย
นี่ครับผมว่าสิใส่เกิบไปด้วยครับนี่ ใส่เกิบลงบ่ได้เนาะครับดินเหนียวครับผมดินเหนียว
พูดเอาไปไว้ตะกร้ารถก็ได้
ดินเหนียวเขาต้องถอดเกิบลงครับคุณครับลูกจักร <laughs> ลูกจักรยางน้ำไปก่อนแล้วนะครับนี่ครับดินขี้ตมเหนียวครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งมึงนะครับว่า ปามสิหลายสำไดครับ โอ้ ยางเป็นกิโลนะครับนี่ อันนี้ วิธีหาปลาแบบแปลกๆครับ แต่ลุงจักรมาเนี่ยคิดว่าสิได้หลายบ่ปลา
จึงว่าเด้อของอยู่ในน้ำ
อันไหนหลายเขาจะเอาไปก่อยกันนะครับผม ต้องเผาปอดเด่นจังหน่อยนะครับ ปอดมันสะอาดเกินไป
<laughs> ก่อนสิลงน้ำต้องเผาปอด
ครับผม เพื่อ สุขภาพที่สุดโทรมเนาะครับเนาะ
อันฝรั่ง no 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 ไม่เอา
no smoking นะครับพี่ครับ ทางหน้านะครับ
<laughs> ยามใดน้อสิฮอดม่อง
นี่ มีแต่ขี้ดินครับผมยางบ่ฮอดเรือจากเทือครับผม
<laughs> ถ่ายแต่รูป
<laughs> ทางมาหมื่นครับผม
อะไรว่าหมื่นหมื่น
หมื่นครับ
<laughs>
ภาษาอีสานว่าละครับผม
หมื่นแปลว่าหยัง
มันนี่
แปลว่าลื่น
คำว่าหมื่นนะครับเนาะหมื่นภาษาไทยแปลว่าหยังครับผม
ลื่นครับ
<laughs> ครับผม <laughs> นี่ครับเขายางเขายางไปเรื่อยๆครับผมทาง ยางภาษาอีสานยางนี่แปลว่าภาษาไทยแปลว่าเดินเนาะครับเนาะ เดินครับผม ยาง กระแล่นกุ้นๆก็แสดงว่า วิ่งไวๆนะครับผม พี่ครับโอ้ยขี้ตม นี่ครับเอามอเตอร์ไซค์มาบ่ได้นะครับ ตอนนี้ผมย่างน้ำครับ นี่ครับมีแต่ปลาหญ้าครับ โอ้ยของแค่หญ้าครับผมนี่ท้องฟ้า เขาเสียเรือนี่แหละครับไป ยามมองครับเพราะถ้าได้เรียกว่า กู้ตาข่ายครับผม